พี่น้องครับมีคำสอนที่หลากหลายมากมายที่บ่อยครั้งนะครับขัดแย้งกันเอง แล้วทุกคนอ้างว่าคำสอนของเขาเนี่ยมาจากพระคัมภีร์และเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าคำสอนของใครถูก
C G N T V.
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคำจาก สองโครินธ์บทที่ หก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสาม
สองโครินธ์บทที่หกข้อหนึ่งถึงสิบสาม
ในเมื่อเราทำงานร่วมกับพระเจ้า เราจึงขอร้องท่านทั้งหลายว่า อย่ารับพระคุณของพระเจ้าโดยไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าพระองค์ตรัสว่า ในเวลาโปรดปรานเราได้ฟังเจ้า ในวันแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้า นี่แน่ บัดนี้เป็นเวลาแห่งความโปรดปราน นี่แน่ บัดนี้เป็นวันแห่งความรอด เราไม่ได้วางสิ่งกีดขวางบนหนทางของผู้ใดเลย เพื่องานปรนนิบัตินี้จะไม่ถูกติเตียน แต่เราแสดงตัวเป็นคนปรนนิบัติของพระเจ้าในทุกทาง โดยมีความทรหดอดทนเป็นอย่างมาก ในความยากลำบาก ความลำเค็ญ ในเหตุวิบัติ การถูกเฆี่ยน และการถูกจำคุก ในเหตุการณ์วุ่นวาย ในการตรากตรำ ในการอดหลับอดนอน ในการอดอาหาร โดยความบริสุทธิ์ ความรู้ ความอดทน และความกรุณา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยความรักอย่างจริงใจ โดยถ้อยคำสัตย์จริง โดยฤทธิเดชของพระเจ้า โดยการใช้ความชอบธรรมเป็นอาวุธ ทั้งด้วยมือขวาและมือซ้าย ทั้งในขณะมีเกียรติ และขณะไร้เกียรติ ขณะถูกดูหมิ่น และขณะได้รับการยกย่อง เมื่อถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวง แต่ยังเป็นคนซื่อสัตย์ ว่าเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ยังเป็นคนที่ใครๆรู้จักดี เป็นคนที่กำลังจะตาย แต่ดูสิ ยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนถูกเฆี่ยน แต่ยังไม่ตาย เป็นคนมีความทุกข์ แต่ยังยินดีอยู่เสมอ เป็นคนยากจน แต่ยังทำให้คนจำนวนมากมั่งมี เป็นคนไม่มีอะไรเลย แต่ยังเป็นเจ้าของทุกสิ่ง ชาวโครินธ์เอ๋ย เราพูดกับท่านทั้งหลายอย่างไม่ปิดบังเลย และใจของเราก็เปิดกว้างต่อพวกท่าน เราไม่ได้ปิดใจต่อพวกท่าน แต่ความรู้สึกของพวกท่านต่างหากที่เป็นฝ่ายปิด ขอท่านตอบสนองเราในแบบเดียวกัน ข้าพเจ้าพูดกับพวกท่านเหมือนพูดกับลูกๆ คือขอพวกท่านจงเปิดใจให้กว้างด้วย
คริสเตียนในเมืองโครินธ์เลือกที่จะฟังคนกลุ่มหนึ่งที่ต่อต้านอาจารย์เปาโล เพราะคำสอนของพวกเขาเนี่ยฟังดูแล้วดูดีมากกว่าคำสอนของอาจารย์เปาโล และในข้อ สิบสาม อาจารย์เปาโลต้องการให้คริสเตียนในโครินธ์เนี่ยเปิดใจเพราะในข้อหนึ่งบอกว่าเขาทำงานร่วมกับพระเจ้า และสิ่งที่เขาสอนนำมาสู่การรับพระคุณของพระเจ้าที่เกิดประโยชน์ และข้อสองนะครับบอกว่าการรับพระคุณของพระเจ้าที่เกิดประโยชน์นี้เนี่ยคือความรอดที่พระเจ้ามอบให้กับคนของพระองค์ นั่นก็คืออาจารย์เปาโลกล้านะครับที่จะบอกว่าเราต้องฟังเขาแทนที่จะฟังอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งสอนผิด เพราะเขาพูดแทนพระเจ้า และในเรื่องเกี่ยวกับความรอดที่มาโดยพระคุณของพระเจ้า และเป็นความรอดที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ พี่น้องครับเขากล้าพูดเช่นนั้น แต่ไม่ได้พูดแบบลอยๆนะครับ เพราะอาจารย์เปาโลให้สี่เหตุผลว่าทำไมสิ่งที่เขาสอนนั้นเนี่ยมาจากพระเจ้า และเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความรอดและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ สิ่งแรกครับในข้อสี่กับข้อห้าอาจารย์เปาโลบอกว่าความลำบากต่างๆที่เขาต้องเผชิญในชีวิตเนี่ย เป็นหลักฐานแสดงว่าเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ได้รับพลังในการยืนหยัดจากพระองค์ และข้อหกนะครับบอกว่าอาจารย์เปาโลมีลักษณะฝ่ายจิตวิญญาณเช่นความบริสุทธิ์ความอดทนความกรุณาความรักอย่างจริงใจ เขามีลักษณะที่บ่งบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยกำลังทำงานภายในเขาอยู่ ข้อสามนะครับเหตุผลที่สามข้อเจ็ดนะครับบอกว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาพูดด้วยความสัตย์จริงชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ชอบธรรมเนี่ยแสดงออกถึงฤทธิเดชของพระเจ้าที่กำลังทำกิจภายในเขา และสุดท้ายครับ ข้อแปดถึงข้อสิบ อาจารย์เปาโลกล้าพูดว่าสิ่งที่เขาสอนนั้นเนี่ยหรือว่าข่าวประเสริฐนี้เป็นของแท้ที่มาจากพระเจ้าเพราะข่าวประเสริฐนี้นำเสนอความจริงที่พระเจ้าเท่านั้นทำได้ เช่นอะไรครับเช่นเมื่อคนที่เชื่อในข่าวประเสริฐถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวงในสายตาของคน แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยเขาสัตย์ซื่อต่อพระองค์เพราะพระเยซูคริสต์ใช้ชีวิตที่สัตย์ซื่อแทนเขาแล้ว และเมื่อคนเชื่อที่เชื่อในข่าวประเสริฐเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่มีคนรู้จักเขา แต่ในพระเยซูคริสต์พระเจ้ารู้จักเขาดีครับ และคนที่เชื่อในข่าวประเสริฐเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยกำลังจะตาย แต่ในพระเยซูคริสต์เขามีชีวิตนิรันดร์ในพระองค์ ไม่ว่าคนที่เชื่อในข่าวประเสริฐจะถูกเฆี่ยนตีมากแค่ไหน แต่ในพระเยซูคริสต์เขายังไม่ตายและจะมีชีวิตรอดในพระองค์เสมอ คนที่เชื่อในข่าวประเสริฐชื่นชมยินดีได้ครับพี่น้องท่ามกลางความทุกข์ที่เขาต้องเผชิญ เขาอาจจะเป็นคนที่ยากจนแต่จิตใจของเขามั่งมีต่อผู้อื่นได้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่ยังมีพระเจ้าเป็นทุกสิ่งของเขาได้ พี่น้องครับข่าวประเสริฐที่อาจารย์เปาโลสอนจึงนำเสนอความเป็นจริงที่พระเจ้าเท่านั้นทำได้ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องจากพระธรรมตอนนี้เนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าอะไรคือคำสอนหรือว่าความเชื่อที่เป็นของแท้ สิ่งแรกครับคำสอนหรือความเชื่อที่เป็นของแท้เนี่ยต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิต ไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับ ถ้ามันเป็นของแท้มันจำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตของเราได้ สิ่งที่สองครับ เราจะรู้ได้ไงว่าความเชื่อของเราเนี่ยเป็นของแท้พี่น้องครับความลำบากจะทดสอบความแท้จริงของคำสอนและความเชื่อของเรา พี่น้องครับในโลกของความบาปเนี่ยความทุกข์ยากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับรวมถึงผู้เชื่อด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับพี่น้องเราเลี่ยงไม่ได้ คนอื่นติดโควิดเราก็ติดโควิดได้เหมือนกัน และจริงๆแล้วผมอยากจะนำเสนอนะครับว่า เราอาจจะไม่ควรเลี่ยงมันซะด้วยซ้ำไปครับเพราะอะไรครับเพราะความลำบากเป็นสิ่งที่จำเป็นในการทดสอบความแท้จริงของความเชื่อของเรา และสุดท้ายนะครับในการทดสอบนี้เนี่ยพระเจ้าสมควรได้รับเครดิตถูกไหมครับ นั่นก็คือความลำบากที่เราเผชิญอยู่เป็นโอกาสที่จะทดสอบความจริงของคำสอนและความเชื่อของเราและเป็นโอกาสที่พระเยซูคริสต์และข่าวประเสริฐของพระองค์เนี่ยจะส่องประกายในชีวิตของเราได้จริงๆให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้เรามีมุมมองใหม่ที่ถูกต้องพระเจ้าข้าเกี่ยวกับความทุกข์ยากที่เรากำลังเผชิญอยู่ ข้าแต่พระเจ้าในความทุกข์ยากนี้ขอพระองค์ทรงให้เราได้รับการพิสูจน์ความเชื่อที่แท้จริงของเราเพื่อพระเยซูคริสต์จะได้รับพระเกียรติสูงสุดผ่านชีวิตของเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ cgntv thai นะครับและสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรมาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ขอบคุณครับ